สวัสดีเหล่าจูนิเบียแล้วก็ใครก็ตามที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ถ้าเกิดคุณได้คลิกเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้คุณผ่านโรคป่วยมสองไปเร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะสิ่งที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือการที่คุณจะเป็นเหมือนกับตัวละครสักตัวละครหนึ่งคุณจะต้องทำอะไรบ้าง และตัวละครแรกที่ผมได้หยิบมาทำในคลิปคลิปนี้ก็คือ Hikigaya Hachiman หรือว่าฮิคิกายะคุงนั่นเอง เขาคือหนึ่งในตัวละครสุดเท่จากเรื่องยาฮาริโอเรโนเซชุนเลิฟโคเมวะมาชิกาเตรุเออชื่ออ่านยากจริงแท้ ถ้าเกิดพูดกันง่ายๆในภาษาไทยก็คงรู้จักกันในนามของกะไว้แล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมจะต้องไม่สดใสเลยสักนิด เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ personality และก็ attitude ของเขา เพราะว่าตัวเขานั้นมีอะไรที่แตกต่างจากคนทั่วๆไป และวันนี้ผมจะมาบอกคุณเองว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าคุณควรจะมี mindset แบบไหน มีความคิดแบบไหน มี personality แบบไหน คุณถึงจะเป็นแบบ Hikigaya คุงได้ และถ้าเกิดไม่แน่ว่าคุณเป็นคนโชคดีคุณอาจจะหาสาวสวยแบบยูกิโนชิตะยูกิโนะได้ แต่ถ้าเกิดสำหรับผมแล้วผมขอแค่ไทกะทสึกะแค่นี้ก็เกินพอที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้แล้ว โอเค ถ้างั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่า แล้วก็ขอเตือนเอาไว้ด้วยว่าคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาของการ spoil หรือว่าอาจจะมีเนื้อหาที่มีการพูดถึงนิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันจะไม่เป็นผลร้ายหรือมันจะไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ในบางกรณีนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมพูดถึง personality แล้วก็ attitude ของตัวละครหรือว่า mindset ต่างๆของตัวละคร หลังจากนี้เวลาคุณดูเรื่องนี้คุณก็จะพอเดาได้ว่าพระเอกจะทำอะไร หรือว่าพระเอกจะมีความคิดแบบไหนเกิดขึ้นในหัวบ้าง โอเคมาเข้าเรื่องกันมาเข้าเรื่องกัน ข้อที่หนึ่งอย่างแรกคุณต้องเป็นคนมองโลกแบบคนขี้เกียจ อะไรนะ มองโลกแบบคนขี้เกียจใช่แล้วครับ คุณต้องเป็นคนที่มองโลกแบบคนขี้เกียจเพราะว่า Hikigaya คุงเขามีความคิดแบบนั้น นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็ตีพุงไม่ออกกำลังกายแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำไม่ใช่อย่างนั้นนั่นไม่ใช่อย่างนั้น การมองโลกแบบคนขี้เกียจนั้นที่ Hikigaya คุงทำนั้นก็คือการที่มองปัญหาแล้วก็มองทางออกที่ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใช่แล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาที่คุณอยากได้ทางออกทางแก้ที่ง่ายที่สุดที่ดีที่สุด แล้วก็ประหยัดพลังงานที่สุดคำตอบก็คือคุณต้องไปถามคนขี้เกียจ คนขี้เกียจที่ฉลาดนั้นจะคิดวิธีแล้วก็คิดทางออกที่ง่ายที่สุด แล้วก็ประหยัดพลังงานที่สุดหรือประหยัดทุกๆอย่างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ออกมาเป็นทางออกให้แก่คุณ นี่จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายๆครั้งหลายๆปัญหาในเรื่องนั้น เราตัวละครทั้งหลายตัวประกอบทั้งหลายก็จะมุ่งตรงมาหา Hikigaya คุงแล้วก็ถามว่า อะไรควรจะเป็นทางออกของเรื่องนี้ ซึ่งทุกๆคนนั้นก็ล้วนจะได้คำตอบจาก Hikigaya คุงไปถึงแม้คำตอบนั้นบางคำตอบจะไม่ค่อยน่าอภิรมย์หรือว่าไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ก็ตาม ถ้างั้นเรามาข้อต่อมากันดีกว่า นี่คือหนึ่งใน mindset ของพระเอกของเรา Hikigaya คุง คือการลำดับความสำคัญ ใช่แล้วเรื่องการลำดับความสำคัญของ Hikigaya คุงนั้นมันค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าแย่ หรือว่ามนุษยสัมพันธ์นั้นแย่ จะเรียกว่าการลำดับความสำคัญของเขานั้นค่อนข้างจะแปลกก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะมันเป็นการลำดับความสำคัญที่ค่อนข้างจะดีที่สุด ถ้าเกิดเราพูดในแง่ของประสิทธิภาพ ตัว Hikigaya คุงนั้นเขาให้ลำดับความสำคัญอย่างแรกที่มาก่อนเสมอก็คือผลลัพธ์ ไม่ว่าวิธีการนั้นจะเป็นยังไงขอแค่ผลลัพธ์ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแค่นั้นก็เกินพอแล้ว ถ้าเกิดเราลองสังเกตภายในเรื่องดีๆแล้ว เราก็สามารถเห็นได้หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง ผลลัพธ์ที่รองลงมาก็คือวิธีการ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอื่นกับตัวเองใช่แล้วสำหรับ Hikigaya คุงนั้นสำหรับเขาขอแค่ได้ทำให้ผลลัพธ์ออกมาสำเร็จแค่นั้นก็เกินพอลำดับต่อมาคือวิธีการทำไมวิธีการถึงอยู่เหนือกว่าความสัมพันธ์กับตัวเองกับผู้อื่นล่ะ คำตอบนั้นง่ายมากเพราะว่าเขาไม่ได้สนวิธีการสักเท่าไหร่เขาสนแค่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตามแค่นั้น การที่เราไม่ได้สนวิธีการนั้นแต่ว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับวิธีการค่อนข้างประมาณหนึ่งเพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่าเขาเป็นคนประเภทที่ว่ามีความขี้เกียจอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็อยู่ในกฎของคนขี้เกียจเขามักจะเลือกวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผลลัพธ์มาดีมากที่สุดที่จะเป็นไปได้และอันดับสุดท้ายใน list ของการลำดับความสำคัญก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับบุคคลอื่นสำหรับตัวเขาเองนั้นเขาไม่ได้ความสำคัญระหว่างความสัมพันธ์นี้เลยเพราะว่าไม่ว่าคนอื่นจะมองเขายังไงหรือว่าไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขาเขานั้นไม่ได้ใส่ใจอะไรลึกๆบางทีนั้นเขาก็ใส่ใจแต่สำหรับเขามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าสำหรับเขาแค่ตัวคนเดียวเขาก็พอจะอยู่ได้แล้วการเลือกวิธีการหลายๆอย่างในการไปถึงผลลัพธ์ของตัวเขาเองในการแก้ปัญหานั้นส่วนใหญ่จึงเป็นวิธีการที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำร้ายตัวของเขาเองแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายตัวของเขาเองแค่นั้นเพราะว่ามันก็มีบางครั้งที่ทำร้ายบุคคลรอบข้างด้วยซึ่งเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะแย่แต่ในเมื่อมันได้ผลลัพธ์เขาก็ไม่เกี่ยงวิธี ลำดับต่อมานี่คือหนึ่งในความสามารถที่คุณสามารถฝึกได้แล้วก็น่าจะฝึกได้ง่ายที่สุดถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับข้อหนึ่งกับข้อสองที่เราพูดไปนะเพราะนี่คือการมองให้แตกต่างการมองให้แตกต่างของเขานั้นไม่ใช่การมองให้แตกต่างที่มันออกจะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งที่เขาทำก็แค่มองในมุมมองที่หลากหลายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มองในมุมของคนอื่นมองในมุมของทุกๆคนมองในมุมของตัวเองมองในมุมของบุคคลที่ไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นหรือว่ามีนิสัยที่ไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น คุณจะสามารถมองปัญหาได้หลายๆมุมและเมื่อคุณมองปัญหาได้หลายๆมุมคุณก็จะพบกับวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณเจอกับวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายคุณก็สามารถเลือกได้เลือกให้มันตรงกับคุณมากที่สุดเลือกให้มันเข้าไปกับกฎของความขี้เกียจ และในที่สุดนั้นคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดหรือว่าได้ทางที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ออกมาเอง ถ้างั้นถ้าเกิดคุณเจอปัญหาในอนาคตคุณก็ลองมองมันในหลายๆมุมดูไม่ว่าจะเป็นมุมของเด็กมุมของผู้ใหญ่มุมของคนแก่มุมของตัวคุณมุมของเพื่อนแล้วก็มุมของใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่แน่มันอาจจะช่วยคุณแก้ปัญหาได้ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งที่ Hikigaya คุงทำเมื่อเขาสามารถมองในมุมมองที่หลากหลายและก็แตกต่างขึ้นได้ก็คือการตั้งคำถามกับการกระทำของคนอื่นหรือว่าวิธีคิดของคนอื่น เขามักจะตั้งคำถามแล้วก็ถามถึงประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาของคนอื่นว่าคนอื่นมีการแก้ปัญหาแบบไหนหรือว่ามีวิธีการแบบไหนผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไง และทันใดนั้นเองเขาก็ได้ทำการคิดวิเคราะห์แล้วก็คำนวณความดีของการแก้ปัญหาในรูปแบบนั้นออกมาในรูปแบบของตัวเขาเองเรียบร้อยแล้วถ้างั้นมันก็เป็นการเพิ่มคลังเข้าไปอีกคลังของการแก้ปัญหาเมื่อคุณมีคลังของวิธีการแก้ปัญหาเยอะเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่ฮิคิกายะคุงทราบดีแล้วก็เขาทำมันออกมาได้ดีมากๆถ้างั้นเรามาดูกันที่ข้อสุดท้ายดีกว่านี่คือหนึ่งในข้อที่ยากที่สุดเท่าที่เราได้พูดถึงมาทั้งสามข้อแล้วข้อที่สี่นี้คือ ต้องขอเกริ่นก่อนว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคมใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กหรือสังคมใหญ่จะกลุ่มเล็กๆหรือว่าจะเป็นห้องเรียนที่มีจำนวนเป็นสิบๆคนก็ตามมนุษย์นั้นจำเป็นต้องอยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือการพูดคุยการดำรงอยู่ด้วยตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์คนหนึ่งเลย สิ่งที่ฮิคิกายะคุงทำนั้นก็คือเขาสามารถแบกรับทุกอย่างด้วยตัวเองได้เขาสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเขานั้นแข็งแกร่งพอที่จะสามารถแบกสังขารตัวเองไปได้จนจบชีวิตตัวเองก็คือไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาช่วยหรือว่าไม่จำเป็นต้องมีใครก็ตามเข้ามาช่วยเหลือตัวเองเลยแม้แต่น้อย ก็อาจจะพูดว่าก็ในเรื่องก็มีเอ่อเพื่อนๆของเขานี่ก็มียูกิโนชิตะนี่ก็มีเพื่อนหลายๆคนที่คอยช่วยเหลือเขานี่แต่ว่าเราพูดถึงการเตรียมใจของเขา เขาพูดถึงการเตรียมใจของตัวเองแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของตัวเองว่าทำไมเขาถึงเลือกวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นออกมาได้เพราะว่าเขาได้เตรียมใจเอาไว้แล้วว่าเขาสามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้โอเคมันก็อาจจะฟังดูเท่แต่จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะหดหู่นะจินตนาการดูว่าถ้าเกิดบนโลกคุณเป็นแบบนั้นแล้วก็คุณไม่มียูกิโนชิตะหรือไม่มีเพื่อนๆแบบนั้นอยู่คุณก็จะไม่มีอะไรเลยแต่เขาก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมค่อนข้างจะชอบแล้วก็ค่อนข้างจะนับถือว่าอืม ไอ้นี่มันมี mindset ที่เจ๋งว่ะไอ้นี่มันมีทัศนคติที่ค่อนข้างจะเท่มากๆก็ผมได้แนะนำคุณแล้วว่าถ้าคุณอยากจะเป็นแบบฮิคิกายะคุงนั้นคุณจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ผมไม่ได้แนะนำในเรื่องที่ดีอย่างเดียวผมแนะนำเรื่องแย่ๆไปด้วยหวังว่าคุณจะใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แล้วก็นำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณไม่ใช่ฆ่าตัวคุณเองนะ ถ้างั้นวันนี้ Thailand ก็คงจะไม่มีอะไรพูดแล้วเจอกันในคลิปหน้าผม Subscribe อยู่ด้านล่างคุณสามารถกดมันได้ฟรีแล้วก็จะ unsub ก็ได้ถ้า unsub ได้ก็ unsub ดีแน่จริงหาเติมมาพรุ่งนี้ sub เหลือหลักสิบ หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะเออก็ sub ไว้นะดีแล้วเจอกันในคลิปหน้าอยากให้ทำตัวละครไหนอยากให้ทำวิเคราะห์อะไรเรื่องไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้คุณสามารถไปเช็คใน playlist ได้ว่ามีทำอะไรได้บ้างผมจะเอาคำแนะนำแล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นไปเป็น topic ในการเลือกว่าอยากจะทำอะไรต่อหรือว่าอยากจะให้มันมีคอนเทนต์อะไรออกมาถัดไปไม่แน่คอนเทนต์หน้าอาจจะเป็นของคุณก็ได้สำหรับวันนี้คงจะไม่มีอะไรแล้ว Thailand คงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
いつか私を助けてね。